เขาก็เลยส่งดาบต่อให้ปปชเพื่อจะได้ให้มาเล่นแจ็คสันเราอีกทีนึงแต่ตอนนี้เมื่อถึงตอนนี้แล้วนะครับพรรคเพื่อไทยผมบอกให้กับเสื้อแดงเนี่ยจับมือ
อ่า
อืม
กันแน่นไม่ว่าจะเป็นปปชและประชาชนให้กระเด็นหมด
อ่า
อืม
ครับ
ถ้าถ้าจากปปชไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองล่ะ
ก็ ก็คุณประจักษ์เดี๋ยวคุณประจักษ์คุณสมานคุณเคยดูปปชเนี่ย
อืม
พอปปชแถลงออกมาเสร็จนะหรือวินิจฉัยออกมาเสร็จนะเราก็จะแถลงเหมือนกันเราบอกเราก็ไม่ยอมรับอีกเหมือนกัน
อืมอ่าอ่า
อืม
เพราะคุณเล่นแบบนี้เพราะหนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์
อ่า ก็แล้วบ้านเมืองจะวุ่นวายไหมถ้าว่ามันไม่ยอมรับกันแต่ละฝ่ายเนี่ยเดี๋ยวประชาชนบอกว่าอ้าวคุณไม่ยอมรับองค์กรอิสระเราก็ไม่ยอมรับรัฐบาลอะไรเนี่ยมันจะไปกันใหญ่
วุ่นวายก็ต้องวุ่นวายเพราะเมื่อ อ้าวได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณกี่คนล่ะผมถามแล้ว
ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ
ที่
อืม
คุณกี่คนอ้าวศาลอย่างศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนปปชกี่คนแล้วพวกผมเนี่ยสมาชิก
อ่า
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งสวที่เลือกตั้งมาประชาชนกี่สิบล้าน
อ่าอ่า
ครับ
แล้วคุณจะมาเล่นกับผมอย่างเงี้ยผมก็แข็งกับคุณมั่งสิ
อืมอืมอืมอ่าอ่า
อ่าอ่าโอเค
เพราะโดนมาเยอะ
เอาเอาละเอาละ
ขอบคุณนะ
แล้วไง
คุณโตเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะถามจะถามเพิ่มเติมเรื่องเรื่องวิธีการที่จะ
ขอบคุณนะ
ครับผม
อารยะขัดขืนที่จะไม่รับอำนาจศาลยุติธรรม
ครับ
อ่ามีเราเราเราก็มีของเราแต่ว่าในที่นี้เราคงพูดอะไรกันไม่ได้
ไอ้ศาลรัฐธรรมนูญนี่นะ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุย
อ่าอ่าโอเค
ครับผม
แล้วกันเพราะมีคนรออยู่มีคนรออยู่ขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
อ่าขอบพระคุณครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
คุณโตนะขอบคุณนะครับ อ่าขอบพระคุณนะฮะ
คุณชินจังครับคุณชินจัง
สวัสดีคุณประจักษ์คุณสุพรค่ะ
ติดติดจากคุณโตเมื่อกี้ถามคุณชินจังนี่จะบอกเขาจะอายะขัดขืนยังไม่ฟังศาลไม่ฟังปปชนี่ได้ไหม
อืม จะทำไงจังแต่งตัวไปประชุมวุฒิไปประชุมสสปกติ ยังเข้าทำเนียบยังเข้ากระทรวงยังไปทำหน้าที่นิติบัญญัติเหมือนเดิมยังได้หรือเปล่าคุณจินจัง
คือถ้าเป็นคนเชียร์เพื่อไทยเขาจะตอบว่าใช่ได้
อ่า
แต่ถามว่าพวกนี้กล้าทำไหมไม่กล้าทำ
อืม
อืม
สามร้อยสิบสองคนน่ะคุณรอคดีอาญาแต่แต่ที่ออกมาดิ้นพล่านเนี่ยคือมันความผิดจริงไงแต่ถ้าไม่ดิ้นพล่านไม่ได้คือคนเหล่านี้ คือเก่งกับการที่ว่าอะไรนะเขาเรียกว่าคุกคามข่มขู่
อืม
และถามว่ากี่แมตช์มาแล้วล่ะที่คุกคามข่มขู่เคยชนะกับเขาไหม
เขาเขาก็บอกว่าออกมาเพื่อออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงพลังให้เห็นเพื่อขอความยุติธรรมความเป็นธรรม
คือ ก็นั่นไง
แล้วก็บอกที่มาที่สนามราชมังคลาเนี่ยถ้าเสื้อแดงไม่ออกมาขนาดนี้โดนสุดซอยไปเรียบร้อยแล้ว
ถามคุณว่าคนพวกนี้เถอะ
ยุบพรรคไปเรียบร้อยโดนตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อย
คุณจะ คุณจะรับรับกฎกติกาของประเทศหรือคุณจะรับระบบกฎหมู่ที่อยู่เหนือกฎหมายหรือกฎเถื่อน
อ้าว ก็ก็ไม่รู้เนี่ยผมพยายามที่จะถามเรื่องวิธีการเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมได้คุยกับคุณโตได้คุยกับทางแกนนำนปชแล้วว่าวิธีการเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะผมก็ยังงงเมื่อกี้ผมก็ถามคุณโตอยู่ไงว่าไอ้ตกลงมี
คำว่าอารยะขัดขืนน่ะหมายความว่า
สมมติทาง ปปชเนี่ยชี้มูลมาเสร็จสรรพเรียบร้อยว่ากระทำผิดจริงเนี่ยนะ มันจะต้องยุติหยุดการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่ส่งเรื่องกลับมาให้วุฒิเนี่ยพิจารณาถอดถอนเนี่ยนะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่แล้วถ้าเกิดว่าวุฒิมีมติออกมาสาม สามในห้าเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปเข้าห้องประชุมสภาได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่ตอนนี้ไง
คุณอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ถ้าคุณมัวแต่บอกว่าเออฝ่ายนู้นเป็นอย่างนี้และฝ่ายนี้จะเอาอย่างนี้มันไม่ใช่ต้องมีจุดยืนอย่างเดียวว่าในรัฐธรรมนูญว่ายังไงเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด
อืม
ฮะ
อืม
ระบอบประชาธิปไตยปกครองโดยกฎหมายเหมือนที่บอกว่าเอ้ยที่เขาจะชุมนุมวันที่ยี่สิบสี่ครั้งสุดท้ายหรือไม่เขาเขาบอกแล้วว่า
อืม
ต้องรอดูวันนั้นถ้ามาบอกเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ที่มีเวลาเขาจะทำอะไรใช่ไหมม็อบอีกฝ่ายหนึ่งนะจะประกาศไปล่วงหน้าหมดเลยจะไปเผาตรงไหนก็บอกว่ามันคนละสไตล์
อืม
อืม
คุณต้องรู้จักนายสุเทพเทือกสุบรรณที่เขาไม่ได้คิดตื้นๆไอ้ที่พวกอวดอวดความขี้เท่อชอบพูดน่ะนะ
อืม อืม
อืม
ต้องดูในวันนั้นเพราะปัจจัยเงื่อนไขนั้นมันเปลี่ยนในเมื่ออีกฝ่ายนี้บอกว่าจะไม่รับศาลรัฐธรรมนูญเท่ากับคุณ
อ่า อืม
คุณยกย่องความเป็นคนเถื่อนใช่ไหมเขา
ครับ คือคือ
ครับ
ก็ยกระดับว่า
ในอีกด้านหนึ่งก็อาจจะมองอย่างนี้คุณชินจังเอาละตรงนี้เราเข้าใจอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าเอาละถึงถึงแม้จะมาหนึ่งล้านคนจริงแต่ก็ไม่ได้บอกว่าคนหนึ่งล้านคนเนี่ยมันจะมาบีบให้รัฐบาลลาออกหรือทำอะไรที่มันไม่ชอบโดยกระบวนการของรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะคุณชินจัง
เขา เรารู้ไหมว่าคนจะมาหนึ่งล้าน แต่แต่
ไม่รู้ที่เขาบอกว่าจะมาหนึ่งล้านไงคือตัวเลขไม่สำคัญจะมาหนึ่งล้านแปดแสนห้าแสนอะไรไม่เป็นไรแต่ว่าคำถามที่ตามมาก็คือว่าคนมาเยอะๆเนี่ยคุณจะไปไปบีบให้รัฐบาลลาออกได้ยังไงเออ
ก็ ไม่ใช่เวลาคุณพูดน่ะ ฝ่ายนู้นบอกว่ามาอย่างนี้ฝ่ายนี้เป็นอย่างงู้น คุณคุณต้องเอาความคิดของผู้แสดงความคิดเห็นนี่
ครับอืมอืม
คุณต้องเอาความคิดของเราไม่ใช่คุณไปเอาความคิดของเอ่อพรรคเพื่อไทยหรือไปเอาเนี่ยแต่ถ้าเรามองในฐานะคนดูอะนะ
ไม่ไม่ถามเฉยๆถามเฉยๆเพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็อาจจะตั้งข้อสังเกตอย่างนั้น
ครับ
อืม
ต้องดูที่เขาว่าแต่ถามว่าในฐานะคนดูที่มาแสดงความคิดเห็นให้คุณได้ฟังเนี่ย
อืม
เราเชื่อได้ว่าปัจจัยมันเปลี่ยนในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมันดิ้นพล่านข่มขู่คุกคามกดดันอีกฝ่ายหนึ่งไอ้อีกฝ่ายหนึ่งมันก็สามารถยกระดับได้แต่ถามว่ายกระดับวันไหนยกยกให้แรงกว่าเดิมเป็นระดับระดับยังได้เลยเพราะไอ้พวกนี้ในเมื่อคุณไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเราก็ไม่รับกฎหมายทุกฉบับที่กฎที่รัฐบาลชุดนี้ออกมาเขา
อืม
อืม
ทำได้ไหมเขามีสิทธิที่จะทำ
นี่มันมันนี่มันตียุคหรือว่าอะไร
แต่เขาเขาจำเป็นไม่ต้องบอก
เอาเอาเอา
เนี่ยคุณชินจัง
ต้องบอกอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่ให้อีก
เอาละเอาละไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ฝ่าย
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
อีกฝ่ายที่ถืออำนาจรัฐเถื่อนเนี่ยไปปราบเขา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ ครับ
อ่ะ
ก็
ขอบพระคุณนะ
คุณ
เขาไม่
ครับคุณชินจัง
ชิน
เรื่องอะไรจะไม่บอก
สองฮะ
ครับขอบคุณนะคุณชินจังฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับไปที่ชินจังสองนะครับสวัสดีครับ
ผม
ชินจังสอง
ชินจังสองครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่ไหมฮะ
สวัสดีครับผม
อืมคิดว่ามันจะเป็นการยกระดับครั้งสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับการชุมนุม
เป็นไงฮะ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
สุดท้ายไม่มีครับ
สุดท้ายไม่มี
ไม่มีครั้งสุดท้ายครับมีแต่ครั้งต่อไป
ไม่มีครั้งสุดท้าย
คือยังมีอีกยี่สิบสี่นี่ยังไม่จบอีก แค่ปรับกระบวนทัพหรืออะไร
โอ้มัน ที่ผ่านมันไม่เคยมีครั้งสุดท้ายนะครับเรื่องแบบนี้
อืม
อืม
ไม่เคยมีครั้งสุดท้าย
ไม่เฉพาะการชุมนุมครั้งนี้เอาเฉพาะครั้งนี้อ่าเราจะไป
เอาครั้งนี้ดิครั้งนี้ดิ
ครับ
มองเผื่ออนาคตแทนคนอื่นไม่ได้อ่า
ครับ ครับแต่ผมว่าตัวเลขหนึ่งล้านนี่ไม่น่าไปเถียงกันนะครับ
อืม
มันมันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ตั้งไว้
อืม
สัญลักษณ์นะ
ไม่ต้องไปบอกว่า หัวแถวอยู่ในหางแถวอยู่แล้วครับ
อืม
มาแค่ครึ่งล้านก็สะเทือนแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้องถึงล้านครับผมว่านะ
ครึ่งล้านก็สะเทือนนะ
ครับผมก็ตอนนี้ก็เสื้อแดงก็ไม่สนุก คือเคยเล่นฝ่ายเดียวเดี๋ยวนี้ก็ ก็คือเคยยิงประตูฝ่ายเดียวเดี๋ยวนี้ก็โดนเขายิงประตูบ้าง <laughs> ผมว่าอย่างกรณีว่าถ้าจะจัดยี่สิบสี่นะเสื้อแดงนะ
ครับ
ก็อาจอาจจะกลายเป็นการเรียกแขกให้คนมาเพิ่มด้วยซ้ำไป ก็ต้อง
อืม
อืม
คิดมากนะครับผมว่านะ
ครับ
ก็แบบที่คุณ
คือคือฝ่ายหนึ่งก็จะออกมามารวมพลังเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับก็ลองสังเกตดูว่า พอจัดสิบเก้ายี่สิบนี่ เที่ยวนี้ต้องออกแรงมากกว่าทุกเที่ยวนะ
อืม
อืม
คนเสื้อแดงนะครับ
ครับ
มันจะไม่ลื่นเหมือนที่ผ่านมา
อ่าออกแรงเยอะ
แล้วพอกลายเป็นเรียกความหมั่นไส้เลยซ้ำครับถ้าคุณจะจัดยี่สิบสี่อีกนี่
อืม
ชนนี่ ผมว่า พูดง่ายว่ามัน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 ไม่คุ้มนะผมว่านะครับ
ครับ คุณคุณจินจังสองกรณีที่ทางเพื่อไทยเขาประกาศไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญโดยยกเหตุผลเก้าข้อเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการเรียกแขกหรือว่าเป็นการทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ยอมรับ
ครับ ครับ ครับผม คือคือตัวนี้มันมันมันไม่มีประตูเล่นตัวตัวอื่นแล้วครับผมว่ามันต้องอย่างนี้แหละครับ
อืม
คือตัวเลือกการเล่นไพ่ที่จะเล่นมัน ในมือมันน้อยลงครับต้องเล่นอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
มันโดนบีบอย่างนี้ครับผมว่านะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่ามันมันมาถึงจุดยังไงอะครับ
อืม
คือพูดง่ายว่า เราสังเกตดูนะอย่างแกนนำเสื้อแดงบางคนนี่เมื่อก่อนพูดอะไรมันก็เหมือนเลื่อนไปหมดวันนี้ก็ ก็กลายเป็นออกอาการนี่ครับ
อ๋อครับติดติดขัดขัดนะ
ไม่รับองค์การองค์กรอิสระต่างๆซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผลท้ายแล้ว
อืม
อืม
ครับครับครับอ่ะขอบคุณ
แล้วแล้วผมจะบอกเลยนะครับว่า ผมก็เคยทำนายเรื่องนี้ได้แม่นที่สุดนะเรื่ององค์กรอิสระการตัดสิน
ครับ อืม
คุณสมพรจะจะลองลองลองย้อนดูผมเคยคุณประจักษ์ลองลองลองย้อนดูนะที่ผมโทรมานะครับ
ครับ
ผมว่ากรณีจำนำข้าวนะครับ รัฐบาลจะโดนชี้นะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวลุ้นอยู่ตอนนี้
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันจะยุ่งครับ
จำนำข้าวเนี่ยปปชจะชี้มูลเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันอยู่เนี่ยอาจจะสิ้น
ครับตอนนั้นโดนครับโดนเลยเพราะว่า
ภายในสิ้นสิ้นปีนี้หรือเปล่า
มันชัดเจน
อืมอืมอืมอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นทุกก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเอาเอาเฉพาะเรื่องวันนี้ก่อนแล้วกันขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองครับสวัสดีครับ
มันชัดเจนด้วยครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ
คุณสมชายกำแพงเพชรครับ
สวัสดีครับ คุณประจักษ์คุณสมพรครับ
ครับเป็นไงฮะดูแล้วมันจะยกระดับครั้งสุดท้ายหนึ่งล้านคนเนี่ย
อืม
มันจะครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
อืม
ก็ก็ถ้าเขาเขาเขามีไม้เด็ดก็คงสุดสุดท้ายนะเขาก็ต้องเอาทีเดียวให้จบอะมั้ง
ครับ
แต่นี้แต่นี้แบบแบบเสื้อแดงอ่ะผมว่าถ้าเขาไม่กลัวจริงๆเขาจะไม่ยอมรับเขาจะออกมาทำไมก็ลุยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจเขาแน่นยี่ออกมายังกลัวเขาจะไอ้สุดซอยกลัวเขาจะยุบพรรค
อืม
แล้วยังมาพูดว่าไม่ไม่รับไม่รับเนี่ยจะทำไมต้องออกมาแสดงว่ากลัวอยู่แล้ว
เขาก็ห่วงคนที่มันเป็นพันธมิตรกันมันก็ห่วงไง
ก็อยู่เป็นเป็น
อ่า
ดีดี
แนวหลังให้
ดีที่ที่นี้ผมอยากให้เขาออกมาเยอะๆเนี่ยมันจะได้ยิ่งรักจะได้ลำบากจะยิ่งหนักเลยจะต้อง
เอาทำไม
คุมลูก
ทำไมออกมาเยอะๆเขาไปลำบากใจล่ะเพราะออกมาเยอะๆก็เป็นคล้ายๆกับเป็นขวัญและกำลังใจอย่างน้อยสุดรัฐบาลก็รู้ว่ามีมวลชนอีกด้านหนึ่งที่สนับสนุนอยู่
ขวัญกำลังใจแล้วทีนี้ยิ่งคุมลำบากเลย จะจะคุมลำบากที่ก็จะก็จะนึกว่าจะมาต่อต้านให้ให้ยิ่งลักษณ์ลำบากใจใหญ่เลยเดี๋ยวก็เกิดมี มีถ้าเกิดปะทะกันขึ้นมาก็แล้วเออ
เขาเขาก็อยู่ในในรั้วรอบขอบชิดอ่ะอยู่ในสนามราชมังคลาเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเลยนะวันนั้นน่ะเขาก็อยู่กันข้างใน
โอ้ ก็ใช่ใช่ตอนนั้นตอนนั้นน่ะตอนนี้ถ้าออกมาจริงๆถ้าเกิดเออสุเทพเออคุณสุเทพเข้ามามีแบบคนมาเยอะจริงๆนะแต่นี้แบบพวกนี้จะอยู่ไหวหรือมันจะจะไม่ฟังอ่ะดิก็ดูทุกทีทุกทีก็เห็นไหม
อ่า อืม
ก็เอายางไปกองก็ลองเอานักข่าวที่ที่ถ่ายภาพมาสมัยก่อนเนี่ยออกมาดูที่น่ะถ่ายยาเอายางไปกองขนไปไม้เมื่ออะไรเต็มหมดก็ว่าหมายไปมือเปล่า
อืม
แล้วก็มือเปล่าทำไมทหารตายผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าใครจะ
อืมไม่ไม่อ่าก็ก็ว่ากันเป็นกรณีกรณีเป็นเคสไปก็แล้วกันนะ
ก็ครับ
อ่าอ่าขอบพระคุณนะครับ
อ่ะขอบคุณฮะขอบคุณนะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณคุณสมชายครับขอบพระคุณนะครับ
คนกาฬสินธุ์นะคนกาฬสินธุ์
สวัสดีครับคุณสมพรกับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับจะถึงไหม
ครับครับ
ครับ
หนึ่งล้านคนคุณคนกาฬสินธุ์
เออคุณคุณประจักษ์ครับที่ถามว่าจะถึงล้านไหมครับใช่ไหมครับ
ครับ อะไรนะฮะ
ใช่ไหมครับก่อนผมก็เคยบอกอยู่แล้วคนกรุงเทพที่คะแนนเสียงเขาก็มีเป็นล้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับอืม
ครับแต่คุณประจักษ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นยังไงครับ
ถ้าคุณสุเทพเนี่ยตั้งหลักให้ดีๆนะครับ อย่าลืมไปนิมนต์โพธิรักษ์ด้วยนะครับเพราะโพธิรักษ์มีหลายล้านนะครับ
อืม
โพธิรักษ์เนี่ยมีหลายล้านนะ กลุ่มของโพธิรักษ์อะ ครับ
ครับก็ก็ก็มาอยู่แล้วกองทัพธรรมก็มาอยู่แล้วงานนี้กองทัพธรรมก็มามาทั้งร่วมชุมนุมทั้ง
นั่นน่ะดิมันหลายล้านนะตรงนั้นน่ะหลายล้านนั่นน่ะ อ่า อ่า
ดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่แล้วอยู่เวทีใกล้ๆกัน
ครับนั่นแหละครับตรงนั้นน่ะหลายล้านเลย
อืมเขามาแล้วล่ะเขามาแล้ว
ก็หลายล้านอยู่แล้วมันหลายวันหลายล้านอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงถ้าพูดถึงหัวคนอะนะ
ตรงนี้ก็มาแล้วอืม อืม ครับ
ครับ
แต่ในมุมของคุณคนกาฬสินธุ์คิดว่า
ครับ
มันมันจะสำคัญที่ตัวเลขไหมหรือสำคัญที่วิธีการ
ก็ก็อย่างที่เขาบอกไงประวัติศาสตร์ที่เขามีมีมาเนี่ยอย่างเสื้อแดงก็อยู่อยู่เป็นเดือนเดือนก็ยังโค่นรัฐบาลไม่ได้เลย
ครับก็สิบสี่ตุลาเนี่ยก็มวลมหาประชาชนเนี่ยที่ทำให้
ก็นอกจากทหารกำลังคิดดู
ทรราชเนี่ยลงจากอำนาจ
อ่า
อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ที่เป็นต้นแบบเลยล่ะคือถ้าบอกว่าการชุมนุมไล่ไม่ได้เนี่ยผมยกตัวอย่างเคสนี้แหละสิบสี่ตุลาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อืมอืม
แต่คุณประจักษ์ต้องอย่าลืมนะครับไอ้ตรงเนี้ย
หรือหรือพฤษภาสามห้านี่ก็ไล่รัฐบาลได้นะ
คุณประจักษ์ คุณประจักษ์นะครับ
ครับ
ไอ้นี่รัฐบาลนี่มาจากการเลือกตั้งโดยแบบบริสุทธิ์แท้ๆแน่ๆนะครับไม่ใช่ว่ามาจากอะไรต่ออะไรนะครับ
อืม
พฤษภาก็มาจากการเลือกตั้งนะพฤษภาสามห้าเนี่ย
ครับ
ครับแล้วตอนนี้ตอนนี้มันไล่เนี่ยต้องมันต้องเข้าตามระบบของของมันนะครับ
อืม อืม
คือคือ
ก็ถึงจะบอกว่า
คือข้างมากไม่สำคัญแต่ว่าอยู่แล้วเนี่ยมันมันบริหารด้วยความเป็นธรรมยุติธรรมอะไรหรือเปล่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันบริหารไม่ได้มีทศพิธราชธรรมอะไรเลยเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เอาเอาอย่างนี้คุณสมพรพูดถึงนะครับ
ครับ
ว่าศาลรัฐธรรมนูญมาความถูกต้องไหมที่ผมย้ำหลาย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 ครั้งเนี่ย
อืม
มันถูกต้องไหมใช่ไหมครับ
อืม ก็ก็มองต่างมุมกันแหละคุณ
ใช่ไหมฮะ
เขาก็มาตาม
คนกาฬสินธุ์แต่ว่า
แล้วมันอย่างนี้ฮะคุณ
ตามรัฐธรรมนูญกำหนดนั่นแหละ
ครับ
ประจักษ์คุณประจักษ์
แต่แต่อย่างนี้
ครับ
ที่มองต่างมุมถูก
คุณคนกาฬสินธุ์ผมถามนิดเดียวผมถามคำถามเดียวนะ ผมถามบอกว่าเอาละคือคนที่จะมาเนี่ยจะหนึ่งล้านจะเจ็ดแสนห้าแสนหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมถามทุกคนที่โทรศัพท์เข้ามา
ครับ
รวมทั้งคุณคนกาฬสินธุ์เนี่ยคือเอาจำนวนคนมากดดันแล้วบอกบอกว่าคุณต้องละต้องออกจากการเป็นรัฐบาลเนี่ยผมว่ามันมันทำไม่ได้หรอก
ครับ ครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ
คราวนี้มันวิธีการที่จะไปทำไปกดดันไปให้ออกเนี่ยมันจะต้องทำไงผมนึกถามในส่วนของ
ครับ
หลายต่อหลายคนที่โทรศัพท์เข้ามาไงว่าวิธีการที่คุณจะทำนี่ทำยังไง
มันไม่มีทางนะคุณประจักษ์จริงๆมันไม่มีทางเลยแล้วแล้วนะครับคุณประจักษ์
อ่าก็นั่นน่ะสิผมนึกถามไงว่ามันจะมันจะใช้ช่องทางไหนเออ
เพราะคุณประจักษ์แล้วผมจะย้อนกลับนะครับคุณประจักษ์
ครับ
คุณประจักษ์ตอนนี้ผมจะย้อนกลับนะครับถ้าสมมุติ
อืม
เอารัฐบาลชุดนี้ลงได้นะครับคุณประจักษ์
อืมอ่า
แล้วถามว่าถ้าประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วผมถามว่าเขาจะปกครองประชาชนจะมีความสุขนะครับคุณประจักษ์ถูกไหมครับ
ไม่รู้มันคนละกรณีกันอ่ะผมว่ามันคนคนละ
ไม่พูดถึงอะถ้าเขาสมมุติเขาเอาเอาเอานายกยิ่งลักษณ์ลงได้อะสมมุตินะฮะ
คนละกรณีอ่า อืม แต่คำถามก็คือวิธีการที่จะเอาลงเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยยังตั้งเป็น
แล้วตอนนี้เขาเป็นรัฐบาล
question mark อยู่คำถามอยู่
ครับครับ
คือจะทำแบบไหนเพราะว่ามันจะไปกดดันอยู่ข้างนอกให้เขาออกเนี่ยมันมันก็จะมีคำถามตามมาบอกเอ้าก็ทำไมเขาต้องออก
ครับ
เออ
เนี่ยแล้วอีกอีกไม่กี่วันนี่ก็ก็ไม่ไว้วางใจแล้วก็มาอยู่แล้ว
เว้นแต่ว่ารอให้ปปชเนี่ยไปชี้มูลก่อนแล้วก็ส่งกลับมาให้ให้ทางวุฒิสภาพิจารณาถอดถอน นะพอถอดถอนเสร็จปั๊บ ในห้องประชุมสภาเนี่ยสสเสียงข้างมากที่เหลืออยู่ก็จะเป็นฝ่ายค้านละ ขณะที่สวเสียงข้างมาก ก็จะเป็นกลุ่มสี่สิบสวแล้วเพราะมันจะหายไปสามร้อยสิบสองคนอันนี้กรณีที่มันถอดถอนสำเร็จนะ
ครับครับ
หรือว่าทำให้ปปชชี้มูลได้ว่ามีมูลซึ่งต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไหม
ครับครับ
อ่าอันนั้นอ่ะโอเคถึงถึงตัวนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความมันจะเปลี่ยนอะไรได้เนี่ยในมุมในมุมของผมเนี่ยผมงงอยู่เนี่ย
ครับ นั่นน่ะดิมันมันเวลาเนี้ยคุณประจักษ์จริงๆอย่างที่ผมเคยพูดนะคุณประจักษ์งงจริงๆแล้วก็เวลานี้มันไม่เป็นกฎหมายครับเวลานี้มันเป็นกฎหมายอย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว
ครับ อืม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 
อืม
มันมั่วไปหมดเนี่ย
อ่าอ่าต่างฝ่าย
อ่า
ถ้าเป็นกฎหมาย
ต่างมั่วแล้ว